เอาละครับมาถึงช่วงที่ทุกท่านรอคอยกับช่วงเวลาที่เราเรียกว่า บี เอ็น ไอ Business Booster Series ครับที่วันนี้พี่เจงเองนะครับก็จะมานะครับให้ความรู้นะครับในการสรุปเนื้อหาดีๆนะครับให้กับพวกเรานะครับส่งพลังต้อนรับปีใหม่กับพวกเรานะครับขอพวกเรากด ดับเบิลยู ดับเบิลยู ต้อนรับพี่เจงกันเข้ามาเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์แรกของปี สองศูนย์สองหก ค่ะนะคะ ก็เอ่อเริ่มต้นปีแล้วก็เริ่มต้นวันจันทร์แรกเอ่อของปีนี้นะคะด้วยคอนเทนต์ดีๆ มาดูกันนะคะ ว่าวันนี้พี่เจงนำคอนเทนต์อะไรมาฝากกันไปที่หน้าแรกเลยค่ะอ่าวันนี้นะคะจะขอนำข้อคิดจากเจ้าของธุรกิจหมื่นล้านมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละท่านมีแง่คิดและเคล็ดลับในการทำงานอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อที่พวกเราจะได้สามารถนำไปเป็นอาหารสมองแล้วก็ปรับใช้ในธุรกิจของเรา เพื่อที่เราจะได้มีปีที่ยอดเยี่ยมกันนะคะ ไปดูกันที่คนแรกเลยค่ะค่ะ คนแรกนะคะก็คือท่านเจ้าสัวธนินท์เจรวนนท์ค่ะท่านเจ้าสัวธนินท์เจรวนนท์ก็ได้เขียนหนังสือเอาไว้เล่มหนึ่ง หนังสือเล่มนั้นมีชื่อว่าความสำเร็จดีใจได้วันเดียวนะคะ และอันนั้นก็เป็นแก่นของแง่คิดในการทำงานที่วันนี้เราจะมาแบ่งปันแล้วก็ถอดรหัสเคล็ดลับกันว่าเจ้าสัวธนินท์นั้นมีหลักการนะคะในการทำงานอย่างไรบ้างไปที่สไลด์ถัดไปกับพี่ปิ่ง โอเค แนวคิดสำคัญจากหนังสือที่ชื่อว่าความสำเร็จดีใจได้วันเดียวนะคะ ข้อแรกนะคะ ความสำเร็จเป็นเพียงช่วงเวลา การชื่นชมความสำเร็จนานเกินไปจะทำให้เราหยุดพัฒนา เจ้าสัวธนินให้แง่คิดแบบนี้ค่ะ ทุกครั้งที่เราทำอะไรได้ดีนะคะ หรืออะไรที่เราประสบความสำเร็จจงอย่ายึดติดกับความสำเร็จนั้นว่าความสำเร็จนั้นมันจะเป็นรากฐานหรือวิธีการหรือเป็นสูตรสำเร็จในการทำสิ่งอื่นๆนะคะ หรือมัวแต่ดีใจกับความสำเร็จที่เราได้มา เจ้าสัวธนินบอกว่า ความสำเร็จดีใจได้แค่วันเดียวนะคะ เราชื่นชมนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันสำหรับความสำเร็จที่อยู่ตรงเบื้องหน้า อย่างไรก็ตามเราก็จะต้องเดินหน้าต่อนะคะสำเร็จแล้วนะคะ ชื่นชมแล้วก็เดินหน้าต่อ next play ค่ะ และเช่นกันค่ะ ความล้มเหลวก็เช่นกัน เมื่อเราผิดพลาดให้เสียใจได้แค่วันเดียว แล้วรีบหาทางแก้ไข เดินหน้าต่อเพื่อให้มี next move ของเรานะคะ เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ในธุรกิจของเราอ่ะบางท่านอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มัน works well เนาะถ้าเกิดว่ามันกำลังไปได้ดี หรือมันประสบความสำเร็จไปได้สวย เราอย่ามัวแต่ยึดติดกับความสำเร็จนั้น เราจะต้องมองหาวิธีการในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่าหยุดความสำเร็จเอาไว้ตรงที่ความสำเร็จที่อยู่ตรงเบื้องหน้า แต่จงเดินหน้าต่อ และเช่นกันค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้แล้วว่า เอ่อเกิดความผิดพลาดหรือเกิดความล้มเหลว อย่ามัวแต่จมจ่อมอยู่กับความล้มเหลวหรือความผิดพลาดนั้นนะคะ ให้เสียใจได้แค่วันเดียว รีบหาทางแก้ไขแล้วรีบเดินหน้าต่อนะคะ อันนั้นคือแง่คิดจากหนังสือนะคะแล้วก็แก่นในการทำงานของเจ้าสัวธนินที่เรียกว่าความสำเร็จดีใจได้แค่วันเดียวนะคะ ประเด็นที่สองถัดไปค่ะ เจ้าสัวบอกว่าผู้นี้ต้องลำบากขึ้นนะคะงานที่ใหญ่ขึ้นมาพร้อมกับความท้าทายที่มากขึ้น หมายความว่าถ้าวันนี้เราประสบความสำเร็จในโปรเจกต์หรือสิ่งต่างๆที่เราทำแล้ว ขอให้เราคิดเอาไว้เลยว่าเราจะต้องเตรียมพร้อมตัวเองในการยอมรับกับความท้าทายใหม่ๆ เพราะความท้าทายใหม่ๆนี่แหละค่ะ จะทำให้เรานะคะสามารถเป็นภาชนะที่รองรับงานที่ใหญ่ขึ้นและมีโอกาสได้มากขึ้นนั่นเอง และข้อสุดท้ายนะคะ การสร้างคนค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เจ้าสัวธนินนะคะ เน้นเรื่องของการสร้างผู้นำรุ่นใหม่ เพราะว่าปัจจุบันเราก็ทราบดีอยู่ว่าเจ้าสัวธนินนั้นนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจเรียกว่าเป็นเครือนะคะเป็น conglomerate ขนาดใหญ่ที่มีหลากหลายธุรกิจ เจ้าสัวธนินบอกว่าจะทำได้อย่างไรถ้าเราไม่สร้างคน ดังนั้นเราต้องสร้างคนเก่งๆเอาไว้ให้เยอะๆ เพื่อให้คนเก่งๆนั้นสามารถดูแลธุรกิจนะคะแต่ละ business unit นะคะและฝึกฝนให้ทีมงานนั้นสร้างทีม เพราะธุรกิจจะขับเคลื่อนได้ด้วยทีมนั่นเองนะคะ นั่นคือแง่คิดนะคะจากผู้นำคนแรกที่เรานำมาฝากกันคือเจ้าสัวธนินเจียรวนนท์นะคะ ภายใต้แก่นที่ชื่อว่าความสำเร็จดีใจได้วันเดียวจง move on และเดินหน้าต่อพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องและไม่หยุดยั้งเพื่อเป็นภาชนะรองรับโอกาสที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ไหนใครชอบแง่คิดของเจ้าสัวธนินคีย์เลขหนึ่งเข้ามารัวๆใน chat box เลยนะคะคีย์เลขหนึ่งเข้ามารัวๆใน chat box แล้วไปต่อกันที่ท่านที่สองเลยค่ะนะคะ ท่านที่สองค่ะนะคะ คือคุณตันภาสกรนทีนะคะ เจ้าของอิชิตันค่ะ คุณตันนั้นทำธุรกิจมามากมายหลายอย่างนะคะ เริ่มตั้งแต่เป็นเจ้าของร้านขายหนังสือนะคะ ขายสิ่งพิมพ์ต่างๆที่ตรงแถวชลบุรี หลังจากนั้นก็ขยับเขยื้อนขึ้นมานะคะ เป็นเจ้าของสตูดิโอถ่ายภาพแต่งงานนะคะ ชื่อ Marriage ตรงซอยทองหล่อนะคะ เป็นเจ้าของคอนเซปต์ของร้านบุฟเฟ่โออิชินะคะรวมทั้งสร้างแบรนด์ปั้นแบรนด์โออิชิขึ้นมานะคะ แล้วก็ขายแบรนด์นั้นต่อในมูลค่าหลายพันล้านนะคะ ไม่หยุดยั้งที่แค่นั้น แล้วก็มาสร้างแบรนด์ใหม่ชื่อแบรนด์อิชิตันนะคะ จะเห็นว่าคุณอิชิเอ่อคุณคุณตันนั้นต้องใช้คำว่าคำนี้จริงๆ ชีวิตไม่มีทางตันนะคะ มาดูแง่คิดของคุณตันกันค่ะ ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะนะคะ คุณตันบอกว่า ทั้งหมดเนี่ยนะคุณตันฝากข้อคิดเอาไว้ห้าข้อด้วยกันข้อแรกคือทุกปัญหามีทางออกหากเราไม่ยึดติดกับคำว่าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะคะหลายหลายครั้งความสำเร็จเดิมที่ผ่านมาเรายึดติดอยู่กับแบบแผนความสำเร็จเดิมๆปัญหาก็เช่นกันนะคะถ้าเกิดเรายึดติดกับวิธีการในการแก้ปัญหาแบบเดิมๆหรือคิดว่ามันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละเราก็จะไม่สามารถเดินต่อต่อได้นะคะคุณตันบอกว่าทางตันเกิดขึ้นเมื่อเราบังคับให้ชีวิตต้องเดินในเส้นทางเดียวเหมือนกับเวลาที่เราเดินเข้าไปข้างหน้าแล้วเราเจอซอยตันถูกไหมคะคุณตันบอกว่ามันไปต่อไม่ได้ก็แค่เดินถอยหลังออกมาตั้งหลักใหม่นะคะนั่นเองเพราะฉะนั้นทุกปัญหามีทางออกเสมอค่ะข้อถัดไปค่ะความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นช่วงของการเปลี่ยนทิศทางหลายครั้งชีวิตไม่ได้พังแค่กำลังพาเราออกจากทางเดิมนะคะความล้มเหลวไม่ใช่จุดจุดจบแต่เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนเส้นทางไม่แน่นะคะธุรกิจของเราหลายๆครั้งหรือการทำสิ่งอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะประสบปัญหาหรือเจอทางตันแต่คุณตันบอกว่าขอให้คิดแบบนี้ค่ะเมื่อเราเจอทางตันขอให้เราคิดว่ามันไม่ใช่จุดจบแต่มันเป็นสิ่งที่หรือมันเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่ดีที่บอกเราว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนทิศนะคะหรือว่าเปลี่ยนวิธีในการทำงานอะไรต่างๆเพื่อให้เราเดินหน้าต่อได้นั่นเองนะคะข้อที่สามนะคะคุณตันบอกว่าอย่าเปรียบเทียบเส้นทางชีวิตกับใครการมองชีวิตคนอื่นเป็นมาตรวัดคือการทำให้ชีวิตของตัวเองตันโดยไม่จำเป็นเพราะอะไรคะเพราะแต่ละคนมีจังหวะมีเวลาและมีโจทย์ชีวิตที่แตกต่างกันดังนั้นถ้าหากเราจะไปเปรียบเทียบกับเพื่อนเราคนนู้นคนนี้ซ้ายขวาหน้าหลังทำไมเขาประสบความสำเร็จได้โดยง่ายแบบนี้เป็นต้นมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราเจอกับความยากลำบากจังคุณตันบอกว่าอย่าคิดแบบนั้นเพราะแต่ละคนมีจังหวะชีวิตและมีโจทย์ที่ไม่เหมือนกันจงเดินหน้าโฟกัสมุ่งมั่นอยู่กับเป้าหมายของตัวคุณเองโดยที่ไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นขอให้คุณเปรียบเทียบกับตัวคุณเองเมื่อวานนี้และถ้าเกิดคุณเปรียบเทียบกับตัวคุณเองเมื่อวานนี้แล้วคุณดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้นั่นแหละค่ะคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แล้วเราก็ค่อยๆนะคะเก่งขึ้นเก่งขึ้นในทุกๆวันนะนั่นคือข้อที่สามนะคะอย่าเปรียบเทียบเส้นทางชีวิตของตัวเองกับใครนะคะข้อถัดไปค่ะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตนะคะชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีปัญหาแต่คือชีวิตที่อยู่กับปัญหาได้โดยไม่สูญเสียความหมายถ้าเรายังมี Purpose ในชีวิตของเราชัดเจนนะคะเราก็เดินหน้าต่ออยู่กับ Purpose นะคะเป้าหมายของเรานะคะเพราะว่าไม่มีใครหรอกค่ะที่ใช้ชีวิตหรือทำธุรกิจโดยที่ไม่มีปัญหาเรามองดูภาพภายนอกอาจจะแลดูสวยหรูไม่แน่นะคะปัญหาของเขาข้างหลังอาจจะหนักอกหนักใจมากกว่าเราก็ได้เพราะฉะนั้นขอให้เรายอมรับความไม่สมบูรณ์นะคะ it's perfectly okay Not to be perfect เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ขอให้เราเดินหน้าต่อนะคะ เพราะชีวิตไม่มีทางตัน ถ้าเดินไปแล้วตันก็แค่เดินถอยหลังออกมาเท่านั้นเองนะคะ ข้อถัดไปค่ะ คุณตันบอกว่าการเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนชีวิตได้ทันที you are what you think คุณคิดว่าคุณเป็นยังไง คุณก็เป็นแบบนั้น คุณคิดว่าสถานการณ์ของคุณเป็นยังไง สถานการณ์ในชีวิตของคุณก็เป็นแบบนั้นละค่ะ บางครั้งเราไม่ต้องเปลี่ยนโลก แค่เปลี่ยนมุมมองที่มองโลก บางทีทางที่เคยตันอาจกลายเป็นประตูบานใหม่สำหรับคุณก็ได้นะคะ นั่นคือแง่คิดดีๆจากคุณตันอิชิตันนะคะ คุณตันภาสกรนที ไหนใครชอบสิ่งที่คุณตันได้แบ่งปัน คีย์เลขสองเข้ามารัวๆใน chat box เลยนะ คีย์เลขสองเข้ามารัวใน chat box แล้วไปต่อกันที่ท่านที่สามเลยค่ะ อ่า ท่านนี้เองนะคะ คุณคมสันแซ่ลีค่ะ ท่านที่เป็น Keynote Speaker ของเรานะคะ ในงาน แอล ที Member Forum ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา เชื่อแน่ว่าเพื่อนๆของเราได้รับแรงบันดาลใจดีๆ จากสิ่งที่คุณคมสันได้มาแบ่งปันนะคะ ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ มาดูว่าคุณคมสันนั้นแบ่งปันแง่คิดยังไงบ้าง โอเค คุณคมสันบอกว่า ซึ่งอันนี้คุณคมสันก็ได้แบ่งปันในงาน แอล ที Member Forum เดือนธันวาคมด้วยเช่นกัน คุณคมสันบอกว่าคุณแจ็คหม่าพูดเอาไว้เสมอนะคะว่าวันนี้ไม่ง่าย พรุ่งนี้ก็เช่นกัน แปลว่าพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ง่ายเช่นกัน แต่ถ้าเราผ่านพ้นวันพรุ่งนี้ไปได้ เราจะเจอวันที่สวยงามนะคะ ดังนั้นเราต้องไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้าเรามีความอยาก เรามีความกระหายนะ เรามีความต้องการมากพอ ปัญหาที่อยู่ตรงเบื้องหน้าเรามันจะกลายเป็นสิ่งที่เล็กน้อยไปเลย เพราะฉะนั้นขอให้เรานะคะ มุ่งมั่นอดทนนะคะ แล้วก็อย่าคาดหวังว่าวันพรุ่งนี้จะง่ายนะคะ วันพรุ่งนี้มันก็ยากเหมือนวันนี้แหละ แต่ถ้าเกิดเราก้าวข้ามวันพรุ่งนี้ไปได้ วันอื่นๆที่เหลือก็จะเป็นวันที่สวยงามนะ นั่นก็คือแง่คิดมุมมองที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งมากๆนะคะ ที่คุณคมสันได้แบ่งปันไว้ แต่เห็นไหมคะ คุณคมสันบอกว่าพวกเราทุกคนก็ต้องการแรงบันดาลใจเหมือนกัน แรงบันดาลใจอันนี้คุณคมสันก็ได้มาจากคุณ คุณแจ็คหม่านะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ได้ inspiration จากคนเก่งๆที่เขายึดเป็น role model หรือยึดเป็น mentor กันนะคะ ข้อที่สองค่ะ ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่เข้าไว้ ถ้าเราอยากได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆ อุปสรรคทั้งหลายที่ถาโถมเข้ามาก็จะกลายเป็นแค่เรื่องเล็ก ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงนะ คุณคมสันเป็นหนึ่งคนที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเด็กดอยคนหนึ่งก็สามารถก้าวขึ้นมาสู่ความสำเร็จ เป็นเจ้าของธุรกิจชั้นแนวหน้าของประเทศนะคะ แล้วก็ชั้นแนวหน้าของในภูมิภาคนี้ได้ เพราะเขามีความมุ่งมั่น เขามีความฝัน เขามีเป้าหมายที่ใหญ่มากพอนั่นเองนะคะ ข้อถัดไปค่ะ ใจกล้าบวกใจกล้า ขอโทษค่ะ ใจกล้าบวกใจกว้างบวกใจนิ่ง ใจกล้าแปลว่าอะไรคะ ใจกล้าก็คือต้องกล้าเสี่ยง กล้าตัดสินใจ การเป็นเจ้าของธุรกิจ มีเรื่องที่เราต้องตัดสินใจเยอะแยะมากมาย หลายครั้งเราก็ต้องกล้าเสี่ยงนะคะ ข้อถัดไปค่ะ คือใจกว้าง ต้องเปิดใจรับฟังและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คุณคมสันก็บอกว่า เอ่อ หลายครั้งความคิดดีๆ ก็มาจากการฟังลูกน้องทีมงานของตัวเอง คุณคมสันมีคนเก่งๆที่ทำงานอยู่รายล้อมหลายหมื่นคน เพราะฉะนั้นขอแค่เราเปิดใจรับฟังเราก็จะได้ เอ่อ แง่คิดในการทำงานที่ดีนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลลูกน้องเป็นอย่างดีนะคะ มีเป็น empathy leadership ค่ะ เป็น leader นะคะ ที่มีความห่วงใยใส่ใจลูกน้องหรือทีมงานของตัวเองนะคะ และใจนิ่งค่ะ ต้องมีสติสุขุม ไม่ตื่นตระหนก หลายๆครั้งต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ มูลค่าหลายพันหลายหมื่นล้าน แต่ผ่านมาได้ทุกครั้ง เพราะใจนิ่งและมี principle นะคะ เป็นแก่น เป็นแกนกลางในการตัดสินใจ ก็ทำให้ผ่านการตัดสินใจที่ยากๆมาได้ ทุกๆครั้งนะคะ ข้อถัด ข้อถัดไปค่ะ การเริ่มต้นทำก่อนอาจจะได้เปรียบ แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้เราโฟกัสที่การทำให้ดีกว่าเดิม ในสิ่งที่ตลาดมีอยู่แล้วนะ คุณคมสันบอกว่าไม่ได้เชื่อว่าการที่เป็น first mover จะการันตีความสำเร็จ แต่ขอแค่เราคิดว่าสิ่งใดก็ตามที่มี service provider หรือมีคนให้บริการแล้วอยู่ในตลาด ทำยังไงถ้าเกิดเราสามารถทำได้ดีกว่า ถูกกว่า มีประสิทธิภาพมากกว่า นั่นแหละค่ะ น่าจะเป็นโอกาสในการการันตีความสำเร็จมากกว่านะคะ ฉันใดก็ฉันนั้น Flash Express ก็เกิดมาจากการเห็นช่องว่างในตลาด ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีคนทำนะ ธุรกิจขนส่งนะคะ มีอื่นๆมากมายเยอะแยะ คุณคมสันแค่คิดว่าทำอย่างไรถึงจะทำได้ดีกว่าคู่แข่ง ดังนั้นก็เลยเกิดเป็นแง่คิดที่ว่าไปรับของจากลูกค้าอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้น หรือทำอย่างไรให้ต้นทุนถูก เคยขนส่งนะ ต้องจ่ายค่าขนส่ง หกสิบห้า บาท ทำยังไงให้ลูกค้าจ่ายในราคา สิบห้า บาท แบบนี้เป็นต้นก็คือทำได้ดีกว่าคนเดิมที่เขาให้บริการอยู่นั่นแหละค่ะ เอ่อ น่าจะเป็นตัวที่สามารถแจ้งเกิดโดยการที่ปิดช่องว่างทางการตลาดได้นั่นคือแง่คิดของคุณคมสันนะคะ ลงมือทำเอง ลงมือทำเองจนรู้จริงนะคะ คุณคมสันบอกว่าผมลงไปคลุกคลีกับงานแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าผู้นำไม่เคยลงมือทำงานเอง ให้แบบรู้ลึกนะคะ มันก็เหมือนกับต้นไม้ที่ขาดรากแก้วในการยึดเหนี่ยว ผู้บริหารควรลุยงานให้รู้จริงตั้งแต่แรกก่อนที่จะถอยออกมาบริหารภาพใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณคมสันเนี่ยเรียกว่าเป็นนักลงมือทำค่ะ ดังนั้นเชื่อในการลงมือทำเชื่อในการรู้กระบวนการนะคะ เมื่อเรารู้ทุกอย่างแล้ว ถอยออกมามองภาพใหญ่ขึ้น หาคนมาทำแทนเราและสร้างทีมค่ะ คุณคมสันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เชื่อมั่นในการสร้างทีมนะคะ แล้วก็ทำให้ธุรกิจเติบโตมาได้นะ นั่นคือแง่คิดจากคุณคมสันแซ่ลีไหนใครชอบ สิ่งที่คุณคมสันแซ่ลีแบ่งปันคุณคีย์เลขสามเข้ามารัวๆใน chat box เลยค่ะคีย์เลขสามเข้ามารัวใน chat box แล้วไปต่อกันที่ท่านที่สี่เลยค่ะ ท่านที่สี่คือท่านนี้ค่ะ คุณท็อปจิรายุสทรัพย์ศรีโสภานะคะหนึ่งใน Keynote Speaker ของเราในปีที่ผ่านมานะคะ เราได้รับเกียรตินะคะคุณท็อปได้มาแบ่งปันให้กับพวกเราถึง สอง ครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะในช่วงของงาน Leadership Conference แล้วก็ในช่วงของ Thailand National Conference นะคะ <coughs> มาดูกันว่าคุณท็อปจิรายุสมีแง่คิดในการทำธุรกิจอย่างไรบ้างที่จะมาฝากและแบ่งปันให้กับพวกเรานำไปปรับใช้ค่ะสไลด์ถัดไปค่ะ คุณท็อปบอกว่ายุคนี้ไม่ใช่คนเก่งที่สุดจึงจะชนะ แต่คนที่อยู่ถูกช่องลมต่างหากจึงจะชนะ จริงๆแล้วคุณท็อปก็บอกว่าอันเนี้ยคนที่พูดเรื่องหมูบินได้และการที่อยู่ถูกช่องลมถึงเป็นหมูก็บินได้นะคะก็คือ ซี อี โอ นะคะของเสี่ยวมี่ เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่า ซี อี โอ ของเสี่ยวมี่หรือ ซี อี โอ ของหัวเว่ยนั่นเองนะคะ คุณคมสัน เอ่อ ขอโทษค่ะ คุณท็อปบอกว่าหมูบินได้ไม่ใช่เพราะมันมันเปลี่ยนตัวเองเป็นนก แต่หมูก็บินได้เพราะมันอยู่ถูกกระแสลมนะคะ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ค่ะ ธุรกิจไม่ต้องดีที่สุด แต่ต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลาและถูกเทรนด์ ดังนั้นฝากดูเหมือนกันค่ะ คุณท็อปบอกว่าตอนที่สร้าง Cryptocurrency Exchange เอ่อ ตอนที่สร้าง Bitkub ก็เพราะว่าเห็นนะคะว่าธุรกิจนี้นะคะกำลังมา ก็เลยลงมือทำอย่างเต็มที่ แล้วก็ประสบความสำเร็จที่ยอดเยี่ยม เหมือนกับที่คุณคมสันบอกว่าเห็นว่าธุรกิจ e-commerce กำลังมา ดังนั้นธุรกิจขนส่งนะน่าจะเป็น infrastructure ที่อยู่ถูกช่องลมเช่นกันนะคะ ดังนั้นพวกเราอาจจะต้องไปคิดว่าตอนนี้มีเทรนด์อะไรบ้างที่เราอาจจะต้องปรับตัวนะคะในธุรกิจของเราเช่น ตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่ช่วงของ Aging Society นะคะ มันมีอะไรที่จะตอบโจทย์สินค้าหรือบริการเทรนด์นี้ได้บ้าง ตอนนี้เป็นเทรนด์ของ Green เป็นเทรนด์ของ Wellness เป็นเทรนด์ของ Sustainability อ่ะ แบบนี้เป็นต้น อะไรในธุรกิจของเราหรือเราต้องปรับตัวอะไรเพื่อที่จะตอบรับเทรนด์หรือช่องลมต่างๆเหล่านั้นนะคะ เราจะเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยทำให้ธุรกิจของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าตอนนี้มันหมดยุคแล้วของการเอ่อ เอ่อ เอ่อ สต็อก เอ่อ ที่ต้องมีการเก็บของสต็อกเยอะๆ หรือผลิต เอ่อ สินค้าปริมาณเยอะๆ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่า เอ่อเรื่องของ cash flow เรื่องของการบริหารเงินสดก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะในเรื่องของการบริหารสต็อกต่างๆ ดังนั้นฝากให้พวกเรากลับไปพิจารณาให้หนักๆให้ลึกๆเลยว่าตอนนี้เมกะเทรนด์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ เราเองในฐานะผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจจะจับกระแสตรงนี้ได้อย่างไรนะคะเพราะถ้าเกิดเราอยู่ถูกช่องลมหรือจับกระแสได้ถูกต้อง บางทีไม่ต้องทำอะไรมาก มันไปได้ด้วยดี เพราะเทรนด์และเพราะกระแสมันกำลังมา อีกในทางกลับกัน ถ้าธุรกิจของเรานั้นมันอยู่ในกระแสขาลง หรือมันอยู่ในช่วงของ sunset เราก็ต้องดูว่าเราจะปรับตัวหรือ pivot นะคะ ไปในทิศทางไหนเพื่อให้เรายังคงเป็นหมูที่บินได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเรื่องของ cash flow นะคะ เรื่องของกระแสเงินสดที่เป็นเหมือนสายเลือดสำคัญของธุรกิจนะ นั่นคือสิ่งที่คุณจิรยุทธ์ทรัพย์ศรีโสภาได้ฝากเอาไว้ค่ะนะคะ ไหนใครคิดว่าสิ่งที่คุณท็อปแบ่งปันมีประโยชน์ คีย์เลขสี่เข้ามารัวๆใน chat box เลยนะคะ คีย์เลขสี่เข้ามารัวๆใน chat box เลยค่ะ และนี่ก็คือ สี่ ข้อคิดจากนักธุรกิจหมื่นล้าน ที่นำมาฝากกันเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพวกเรานะคะ สมาชิก บี เอ็น ไอ ที่รักการเรียนรู้ Lifelong Learning ชอบการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง จัดสรรเวลาเข้ามาฟังนะคะ Town Hall ทุกเช้าวันจันทร์นะคะ เพื่อรับอาหารสมองดีๆ ไปปรับใช้ในธุรกิจของคุณกันนะคะ ขอบคุณค่ะ นั่นคือ บี เอ็น ไอ Business Booster Series ในเช้าวันจันทร์แรกของมกราคม สองพันยี่สิบหก ค่ะนะคะ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ตอนนี้เรากำลังมองหาผู้นำเขตนะคะ หรือ Executive Director ในจังหวัดต่างๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดที่ยังไม่มี บี เอ็น ไอ นะคะ หรืออาจจะเป็นจังหวัดบ้านเกิดของคุณก็เป็นได้นะคะ ว่าตอนนี้นะคะ ตัวช่องตัวหนังสือสีแดงนะคะ ก็คือจังหวัดที่มี บี เอ็น ไอ แล้วที่เราได้ปักหมุดนะคะ เอ่อ เทพื้นที่นะคะ เอ่อ นำระบบดีๆ ช่วยผู้ประกอบการที่พร้อมจะเติบโตให้เติบโตนะคะ ส่วนตัวหนังสือนะคะ แถบสีเทาค่ะนะคะ นั่นคือพื้นที่ที่เรายังมองหาผู้นำที่จะช่วยกันนำระบบนี้นะคะ ไปก่อให้เกิดความยั่งยืนแก่เจ้าของธุรกิจในจังหวัดต่างๆ จะเป็นอุบลบุรีรัมย์สกลนครนะคะ อยุธยาสระบุรี นครสวรรค์ นครนายก สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ พังงา ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะคะ ราชบุรีค่ะ กาญจนบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุพรรณบุรี จันทบุรี ตราดนะคะ เชียงราย พะเยา อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ ยังมีมากมายหลายจังหวัดนะคะ ที่ เอส เอ็ม อี ในประเทศของเรารอการช่วยเหลือนะคะ รอโครงสร้างดีๆแบบ บี เอ็น ไอ ที่จะไปช่วยให้เขาได้เติบโตผ่านการทำงานแบบ collaboration และช่วยเหลือกันนะคะ ถ้ารู้จักท่านใดก็แนะนำเข้ามาติดต่อทักมาที่พี่เจงหรือพี่ปิงโดยตรงได้เลยนะคะ บี เอ็น ไอ Business Booster Series สำหรับวันจันทร์แรกของปี สองพันยี่สิบหก นะคะ ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ